ไปเพื่อน officer เรา กลับมา test สองพันหก Pro ครับ
อื มหาไม่เจออ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ไม่ฟังหนูเลย
ตายไปดิ ตายไปดิ ตายไปดิ
โอ้ไม่ฟังกันเลย กลายเป็นว่าปิดเกมไปแล้ว
อัดคลิปอยู่ เฮ้ย ทำไมมันเหมือนว้าๆวะ มันแหลกเหรอวะ เราเป็น officer แต่เราก็มีปืนกลติดตัวนะครับคุณผู้ชม
The rebel camp is nearly secure.
ชุดแม่งไม่เนียนเลยไอ้ไอ้ฝั่งเนี้ย ขาวยัง แอบป่าก็แอบไม่ได้
จริงจังเลย
เพื่อนกูไปด้วยมึงเก่ง
The sector is secure. Wipe out the rebels. I want a clear path before we attack the central structure.
อุ้ยตกใจนู้น ใครมา
These rebels destroyed the Death Star, but they can't stop us. To get inside the base, we'll have to override two control stations.
เฮ้ย
Soon, we'll have everything they left behind.
ท่านดาร์ธ เฮ้ย เสียงหุ่น อ๋อ หุ่นเรา เริ่มจะมันแล้วล้มในป่าเริ่มจะมันแล้ว ไม่เหมือนไอ้ตรงนั่น ไอ้ดาวนั้น เฮ้ย ชิวี่ปะเนี่ยอ้าวไม่ใช่นี่วะลืมไปกูอยู่คนละฝั่งกับมึง เฮ้ย โอ้ย กระตุกกระตุก คุณผู้ชมขอโทษที ท่านดาร์ธมึงมาอยู่อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย กระโดด <laughs> มีน้อยกระโดด โคอาลามาร์ช กูขึ้นด้วยเพื่อน โอ้ย ให้กูขึ้นด้วยเพื่อน โอ้ย ขึ้นไม่ได้
At the East Control Station! Running override!
ใส่ตะโขบไปเลยมั้งจำไม่ได้ด้วย
Here's a grenade!
เอาละบอลไปกินปลาปลาไม่ถึงกูปลาก่อน
Override started! Securing the East Station!
ไปเลยเพื่อนบุกบุกบุก
An agent of the Empire has landed to assist.
เพื่อนไปแล้วเราต้องตาม วู้ฮู้ เฮ้ย ไอ้มีน้อยมีน้อย
Override progressing. West Station's almost there.
อ้าวโดนไก่เหยียบตายไปแล้วเหรอวะ
We have control of the gate. Hunt down the rebels, then march on the main structure.
ยิงโคตรยากเอ้ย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 สกายวอล์กเกอร์สกายวอล์กเกอร์สกายวอล์กเกอร์
The rebels can't defeat us, but they can still wipe the databanks we came for. Get in there now.
เจ็บเจ็บ
Download all information from the main briefing room and the command center.
ไปไหนแล้ววะสกายวอล์กเกอร์ มึงรอเขาด้วยเพื่อน อย่าเหยียบกู
From command. We have an elite operative on site.
อืม
ไม่รู้ว่ากูอยู่แนวหลังไอ้พวก heavy เข้าไปก่อนเลย
Grenade deployed!
เอาระเบิดกูไปแดกเฮ้ยได้ดิโอ้ได้ยินเสียงชิวี่
At the briefing room. Starting download.
โอ๊ย <laughs> กระเด็นเลย
Downloading from the command center.
เออในป่ากูค่อยหนุกเลย ผมจะเล่น officer นะคุณผู้ชม เราจะเป็น sniper
We have been joined by Lord Vader.
ผู้ป๊อตมาก เอ้า อ๋อ หุ่นฟังกูนี่หว่า อะไรของกูเนี่ย ขอโทษทีนะคุณผู้ชม เราอาจจะไม่ใช่ติ่ง เราก็เลยยังหลอนๆ เฮ้ยเฮ้ย
Watch the rebound!
โอ้ยแหลกแหลกคุณผู้ชม ขอโทษทีมาแหลก อ่า <laughs> โห โดน heavy ยิง ไม่รู้มันเป็นอะไรนะคุณผู้ชมคะ
Tapping the command center database.
ซี พี ยู ก็ทำงานไม่ถึงร้อยนะ เมื่อกี้ เข้าไปในบ้านมันไม่ได้เลย เอาโถมันเป็น prop นี่หว่า เอาอีกแกกูโดนหุ่นหลอกอีกแก
In the briefing room now. Downloading data.
ไป ไปไป
With Lord Vader here, victory will surely be ours.
มึงไปไหนกูตามมึงอะ ไอ้พลทหารโง่
Command center download starting now.
กูก็พลทหารเหมือนมึงเนี่ย
Timer set.
Inside the command center. Transmitting data.
เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้วะ
เฮ้ย
Boba Fett is here. That should give us an edge.
In the command center, transmitting now.
ถ้ามันยัดระเบิดไปตายทั้งคณะเลยเนี่ย
หนึ่งร้อย
Could be the end of the rebellion.
ดีนะติดประตูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชิวี่ยิงกูตาย ไอชูบักก้า
An agent has been sent to assist our forces. Grenade deployed.
เอาไปกิน เฮ้ยหืม แล้วเพื่อนกูไปไหนหมดเนี่ย ไม่ฝั่งตรงข้ามเดินกันให้ว่อนเลยวะ
New squad leader arriving. Fall in.
มืดจัดมองไม่เห็นคุณผู้ชม ขนาดไม่ได้เปิด Direct สิบสองนะ
At the briefing room, accessing database.
เปิด DirectX สิบสองนี่มันออปติไมซ์โคตรนาน
Grenade out.
อ้ามันเปิดเกาะ กูไม่มีเกาะ กูเพิ่งเล่นมึงใจเย็นดิ
In the briefing room. Data tap established.
กูยังไม่ได้ใส่กงใส่การ์ดอะไรเลย
ทุกคนหมึกจะหมดแล้วอะ
ครับเราก็อยู่กับนโมนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
Tapping the briefing room database.
สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยดิ
ดี เราชื่อน้ำโม
ไออาร์ทู ชนะเหรอเนี่ย โอ้แพ้
The rebels have
มึงดันเขาได้ขนาดนี้แต่มึงแพ้
fighting for nothing, and their forces are evacuating. We'll get revenge another way.
มันหนีไปได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ พูดเหมือนแก๊งล็อกเก็ตไงไม่รู้วะ กูไม่ติดหันดับสันติเลยเลย
พี่ไก่เขาก็จะเหงาๆนะคะ เพราะว่าเขาเล่นคนเดียว ใช่ไหมคะ
คนเดียวก็ได้วะ